ภารกิจของสปกแพร่เนี่ยก็เหมือนสปกทุกแห่งทั่วประเทศนะครับ ภารกิจหลักก็คือการจัดที่ดินทำกิน แก้ไขปัญหาที่ดินทำกินให้กับราษฎร นอกจากการจัดที่ดินแล้วก็ต้องมีการพัฒนาให้เขาอยู่ได้ เพราะว่าเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยแถวตอนต้นเป็นผู้ยากไร้ยากจน การลดต้นทุนการผลิตก็เป็นเป็นแนวทางหนึ่งละเหมือนกับไม่เพิ่มรายได้ แต่จริงแล้วรายได้เพิ่มขึ้นจากการลดรายจ่าย ขั้นต้นนะครับเราก็ต้องสำรวจสำรวจความต้องการก่อน ดูปัญหาว่ามันเป็นอะไรนะครับ ต้นทุนจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆมันเกิดจากที่ไม่จำเป็นน่ะอย่างเราไปหลงผลิตที่เกินความสามารถของเราอ่ะ
ที่นี่ก็เน้นเรื่องเกี่ยวกับการเกษตรนะไม่ว่าจะเป็นปศุสัตว์หรือว่าพวกพืชพวกข้าวครับเมล็ดพันธุ์ข้าวชุมชนตำบลห้วยไม้นะเบื้องต้นที่เราจะลดต้นทุนเราต้องรู้สภาพดินเราก่อนว่าสภาพเราดินเป็นยังไงหลังจากเรารู้สภาพพื้นพื้นดินเราเป็นยังไงแล้วเราจะปรับปรุงแก้ไขยังไงแล้วส่วนมากอินทรีย์วัตถุในดินของพื้นที่ในพื้นที่ของประเทศไทยมันต่ำอยู่แล้วใช่ไหมปลูกให้ได้ผลดีเนี่ยต้องใส่ปุ๋ยพืชสดมันก็ได้เยอะกว่าที่เราเอาแทนที่เราไปขนเอาขี้หมูขี้วัวไปใส่เราปลูกปุ๋ยพืชสดแล้วมันก็ง่ายกว่าด้วยนะแล้วก็มันได้ธาตุอาหารครบในปุ๋ยพืชสดนะฮะมีทั้งธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมนะครับพอเราหว่านไปปรับปรุงดินไปหลายๆเที่ยวเนี่ยคือหลายๆปีเนี่ยดินของเราก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับการใช้ปุ๋ยเคมีการใช้ยาฆ่าโรคฆ่าแมลงเนี่ยมันก็จะลดลงไปนะครับแล้วก็ถึงจุดหนึ่งถ้าสภาพดินเราอุดมสมบูรณ์เต็มที่เราอาจจะไม่ได้ใช้เลยก็ได้พวกเกี่ยวกับสารเคมีครับ สมัยก่อนก็ทำแบบทั่วไปนะฮะก็คือทำใช้ ปุ๋ยเคมีสารเคมีตามปกติฮะจากที่ได้รับการส่งเสริมจากสบก.มาให้ความรู้เราก็มีการปรับเปลี่ยน มา ปรับปรุงบำรุงดินทำยังไงให้ลดละเลิกเกี่ยวกับสารเคมี นะครับ เพราะว่าอนาคตข้างหน้า คือต่อไปเปิดการค้าเสรีใช่ไหม มันมีปัญหาเรื่องการกีดกันทางการค้าก็คือสารปนเปื้อนนะครับ ถ้าเรา ผลิต อะไรก็แล้วแต่นะถ้ามันมีไอ้สิ่งปนเปื้อนหรือว่าไอ้ สารตกค้างเนี่ยมันจะเป็นข้อที่ทำให้เขากีดกันทำให้เราขายสินค้าไม่ได้ ตอนนี้ผมทำมาปีนี้ปีที่สามแล้วครับ ก็ผมหว่านปุ๋ยพืชสดมาปีนี้ปีที่สามครับ ก็ก็เห็นความแตกต่างมาทุกปีนะฮะ จากเมื่อก่อนไม่ได้ทำเนี่ยตอนนี้ก็คือ ในปีนี้ ผมไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเลยหลังจากปีที่สามเนี่ยที่แปลงอยู่ข้างหลังเนี่ย เพราะผมดูสภาพต้นข้าวดูแล้วมันก็ดูแล้วไม่มีปัญหาอะไรก็คือไม่จำเป็นต้องใช้
เราทำตรงนี้ เพื่อ ให้อยู่ได้ก่อนอย่าเพิ่งหวังกำไร นะครับเกษตรทำหวังรวยนี่จนหมด แต่ถ้าเกษตรตามทฤษฎีใหม่ของในหลวงเนี่ย ทำพอมีพอกิน เหลือขาย คนซื้อในบ้านขายรวบรวมเป็นก้อนใหญ่ส่งออก ตรงนี้รวยแน่ นะครับเรามองจุดนี้